ในคุณสมบัติทั้งห้าข้อนี้เนาะคือความหนาแน่นความแข็งความเปราะ ความสามารถในการ รีดขึ้นรูปแล้วก็ความยืดหยุ่นตัวนั้น มันก็เป็นลักษณะของงานแตกต่างกันไป ถ้าเป็นความหนาแน่นของมัน เราก็จะเอาไปงานประเภทที่ต้องการ ความทนทานหน่อย นะ ให้มีเหล็กเยอะๆส่วนผสมน้อยๆนะ ถ้ามาดูความแข็งของผิว เราก็จะต้องการ ความแข็งแรงของมันไม่อะไรไม่บิ่นง่ายถ้าเป็นมีดนะก็จะไม่บิ่นง่าย แต่มีดต้องไม่เปราะ มีความเปราะเยอะไหม ถ้าเปราะมากมันก็เป็นมีดที่ไม่ดีสมมติถ้าเราไปใช้งานเป็นมีดเนาะ ส่วน ความสามารถในการอัดรีดรูปอันนี้เป็นงานของ อ่าขึ้นรูปสมมุติเป็นรถมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ย เอาขึ้นรูปเป็นถังน้ำมัน ขึ้นรูปเป็นโครงสร้างเหล็กอื่นๆทีนี้มันก็ดูว่าเราจะเอาส่วนผสมมากน้อยเท่าไหร่เนาะ แล้วก็ความยืดหยุ่นตัวอันนี้จะเป็นสปริงใช่ไหมเป็นโชคตรงนี้ เราสามารถยืดหยุ่นตัวคลายตัวได้อันนี้เห็นได้ชัดๆเนาะ ซึ่ง ทั้งหมด นะก็จะเป็นคุณสมบัติ ของเหล็กที่เราต้องเลือกเอามาใช้งาน นะ โดยเราต้องการให้เหล็กนั้นมีคุณสมบัติเป็นอย่างไรแล้วก็ทำตามนั้นแล้วก็ผสมตามนั้นอยากให้เหล็กแข็งมากแข็งน้อย ก็ดู อ่าเขาเรียกไง ดู ผลลัพธ์ของมันว่าเราจะใช้ทำอะไร ถ้าเป็นเหล็กเหล็กที่ เอามาเป็น ส่วน งานมีด ต้องแข็งแต่ห้ามเปราะต้องเหนียว นะสามารถใช้งานได้ดี ถ้าเราจะเป็นรับแรง มันต้องมีความแข็งแรง ไม่หักง่ายต้องมีความยืดหยุ่นตัวได้ดีอย่างเงี้ย ถ้าเป็นสายไฟนะเอาสมมติเป็นสายไฟก็ต้องนำสัญญาณได้ดีนำไฟฟ้าได้ดีต้องมีความหนาแน่นของเหล็กสูงหน่อย รีดรูปได้ง่ายเปอร์เซ็นต์ต้องเล็กๆอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้น เหล็กนั้นเราสามารถ เลือกได้ผสมได้พูดง่ายๆ ถ้าเอาเหล็กกล้าเหล็กบริสุทธิ์อย่างเดียวมาทำเนี่ยมันก็ไม่ได้ เหล็กกล้าเหล็กบริสุทธิ์อย่างเดียวมีความแข็งแต่เปราะแตกง่ายเงี้ยมันใช้งานไม่ได้เนาะ ทีนี้ เขาเอาเหล็กมาได้ยังไง เขาก็เอามาจากแร่เหล็ก ถามนี้เลยเนี่ยนะ เวลาขูดออกมามันก็จะเป็นหินเป็นแร่แบบเนี้ยออกมา ซึ่งแร่เหล็กอ่ะอันนี้ผมยกตัวอย่างมาหนึ่งอันคือแร่ แมกนีไทต์สามารถผลิตแร่ในแมกนีไทต์เนี่ยก็มีแร่ต่างๆอีก สี่แบบเนาะ อันแรกก็คือฮีมาไทต์ อันที่สองซิเดอไรต์สาม brown hematite แล้วก็ไพไรต์ ก็แล้วแต่ว่าเราจะเอาแร่ตัวไหนมาทำแร่ตัวไหนมาใช้ นะ ยกยกตัวอย่างอันนี้คือแร่แมกนีไทต์ ซึ่ง มันเอามาจากไหน แร่เหล็กต่างๆพวกเนี้ย มันก็เอามาจากเตาถลุง นี่เตาถลุงของเหล็ก อ่าเตาถลุงเหล็ก เขาจะเอามา เอามาใช้เนาะ ทำเพื่อ เอาเนื้อเหล็ก ออกจากส่วนประกอบอื่น จะมีลักษณะเป็นเตาสูง อ่าเป็นอ่า เป็นปาก ปล่องสูงๆ ก้นเรียว ภายในเตาจะมีอิฐทนไฟเนี่ย ก่อกำแพงขึ้นมาสูงๆเลย ซึ่ง เขาก็จะเผาเนี่ยให้เหล็กมันหลอมละลายหลอมละลายเสร็จมันก็จะเหลือเฉพาะ เหล็กใช่ไหมส่วนอื่นมันก็จะถูกแยกออกจากกันทีนี้เขาก็แยกก็จะได้เหล็กมา แล้วก็เอาเหล็กไปทำอื่นต่ออันนั้นคือเหล็กดิบ ถ้าได้ออกมาแล้วจะเป็นเหล็กดิบทีนี้เหล็กดิบเอาไปใช้อะไรได้ไหม ยังเอาใช้ไม่ได้ ต้องเอาไปผสมอย่างอื่นก่อน วันนี้จะไปดูส่วนผสมอย่างเดียวนะเพราะฉะนั้นวันนี้ไวแน่นอนไม่เกินอีกสิบห้านาทีก็จะเสร็จละ อ่าเหล็กพวกนี้ มันเผายังไงมันเอาอะไรมาผสมมันทำอะไรได้ มาดูนี่ ใน วัตถุดิบที่ใส่เข้าไปหลักๆคือหนึ่งเราต้องเจอ แร่เหล็กใช่ไหม เอาแร่เหล็กเข้าไปใส่ อันที่สอง เขาใส่ถ่านโค้กถ่านโค้กวัดอ่าเป็น เชื้อเพลิงในการเผา อ่าแล้วก็ หินปูนหินปูนเป็นตัวแยก ระหว่างเหล็กกับส่วนประกอบอื่นๆที่อยู่ในสินแร่เหล็ก มันจะเข้าไปผสมกับเหล็กแล้วก็แยกส่วนผสมออกมา เป็นอ่าเขาเรียกว่าคุณสมบัติตามธรรมชาติ อ่า แล้วก็ ผลที่ได้คือจะเป็นลมร้อน ที่อยู่ในเตา อันนั้นก็คือ ทำให้เหล็กมันหลอมละลาย เพราะฉะนั้น สิ่งที่ใส่เข้าไปนะในเตา แยก แร่เหล็กเนี่ย หลักๆนะมีสี่อันสี่ส่วน นั่นคือแร่เหล็กถ่านโค้กหินปูนแล้วก็ลมร้อนอ๋อ ทีนี้ ลักษณะของมันเป็นยังไง เออยืมมาจาก หนังสือเว็บไซต์นะฟิสิกส์ราชมงคล อันนี้เห็นได้ชัดที่สุด ลักษณะของมันเห็นไหม ก้นมันจะเป็นเรียวๆก้นมัน อากาศอ่าแล้วก็ เผา ลมร้อนเข้าไป อ่า เข้าไปเสร็จปุ๊บ เขาก็จะเอา สามอย่างเนาะ แร่เหล็กหินปูนถ่านโค้กใส่เข้าไป ตามรูของมันเห็นไหม ใส่เข้าไปปุ๊บผสมปุ๊บให้มันตกลงไปเลย หลอมเหลวด้านใน ทีนี้สิ่งที่ได้มันก็จะกลายเป็น เหล็กหลอมเหลวออกมา อ่ะ แล้วก็ ไอ้ส่วนที่เป็น ไอร้อนก็จะออกด้านบน แบบนี้ ให้นั้นมันจะทำปฏิกิริยาง่ายๆเนาะ เพื่อที่จะได้สินแร่เหล็กออกมา แร่เหล็กพวกนี้เราก็ไปทำต่อ ไปทำงานที่เราต้องการตาม เนื้อหา ตัวนี้ อ่าเราอยากได้ อะไรความหนาแน่นความแข็งตัวความเปราะ ความสามารถในการอัดหรือว่าความแข็งแกร่ง ความยืดตัวยืดหยุ่น อ่าเราก็อยากได้อะไรเราก็เอาไปผสม อ่าทีนี้ เหล็กต่างๆเนี่ย ที่เรานำมา ใช้งาน เวลาเอาออกมาเรียบร้อยแล้วจากเตาเนาะ มันก็จะมีอยู่ สองชนิด นะที่ได้มาแล้วนะ หนึ่งก็จะเป็น เหล็กดิบสีขาวนี่ ในตามธรรมชาติเนาะอันนี้สีจะแปลงๆหน่อย สีคนละสีที่ผมทำมาเนี่ย อ่ะน่าจะเห็นอยู่ อันแรกเป็น เหล็กดิบที่มีแมงกานีสอยู่มาก นะ เนื้อเหล็กจะมีความละเอียดอันนี้ตกเนื้อทีมผิดนะลอลิงนะลอลิง อาจะมีความละเอียดเป็นเม็ดสีขาวแข็ง นะ อันนี้ก็คือ เหล็กดิบ ขาวอ่ะ แล้วก็เหล็กดิบอีกหนึ่งอันอันนี้โทษทีอันนี้ไม่ใช่ที่ออกจากเตาเผานะ ขุดออกมาแล้วเอาไปใส่เตาเผาอ่ะ อีกหนึ่งอันเป็นเหล็กดิบสีเทา เหล็กดิบสีเทาจะมีสิ่งเรียกว่าซิลิคอนปนอยู่มาก ซิลิคอนนี่เราคุ้นเคยนั่นคือเป็น สารที่มาทำ ไดโอไทเตอร์เนี่ยแหละมันแยกออกมาจากเหล็กดิบสีเทา มันเอามาเผาใช่ไหม มันก็แยกได้สอง อ่ามันก็แยกหลายได้หลายส่วนแต่สิ่งหนึ่งที่ออกมาจากเหล็กดิบสีเทาคือซิลิคอน เอาไอ้ซิลิคอนเนี่ยไปทำงานอิเล็กทรอนิกส์ได้เนาะ อ่าเหล็กดิบสีเทามีซิลิคอนเยอะเนื้อเหล็กเป็นสีเทาแก่ แต่เหล็กสีเทาคือเป็นเหล็กอ่อน ไม่ค่อยแข็งแรง แสดงว่าเหล็กสีขาวนั้นแข็งแรงกว่า มีความแข็งกว่า แต่สีเทามีความอ่อนกว่าเป็นเหล็กอ่อน นะเพราะฉะนั้นยืดหยุ่นกว่า สีขาวแข็งกว่า อันนี้คือ ลักษณะของเหล็กที่เขาได้สินแร่เหล็กมาละ เอาไปใส่เตาเผาได้เป็นเหล็ก หลอมเหลวออกมา เหล็กหลอมเหลวจำพวกเนี้ย เราจะเอาไปทำอะไร เราก็สามารถใส่ สารต่างๆเข้าไปผสม นะ มีทั้งหมดอยู่ห้าสาร อันแรกคือคาร์บอน อันที่สองคือซิลิคอน อันที่สามแมงกานีส สี่กำมะถัน แล้วก็ห้าฟอสฟอรัส ทีนี้ถ้าเราใช้เหล็กสังเกตนะ ถ้าเราใช้เหล็ก เทาใช่ไหม มันมีซิลิคอนอยู่ละ เราอยากให้มันอ่อนตัวมากกว่านั้น เราก็ใส่ซิลิคอนเข้าไป ทีนี้มันมีเขาก็มีสูตรของเขาเนาะ จะใส่ปริมาณเท่าไหร่ ทีนี้ไอ้ส่วนผสมห้าส่วนนั้น จะทำให้เหล็กมี ประสิทธิภาพยังไง ดูอันแรก หนึ่ง ถ้าใส่คาร์บอนเข้าไป คาร์บอนก็เป็นถ่านอ่ะพูดง่ายๆลักษณะเป็นถ่านสีดำ จะมีอิทธิพลต่อจุดหลอมเหลวของเหล็ก คือ จะทำให้จุดหลอมเหลวต่ำ ทำให้เหล็กนั้นหลอมได้ง่ายขึ้น เราอยากขึ้นรูปนี่ ใส่คาร์บอนเข้าไป ทีนี้ คุณสมบัติข้างเคียงคือทำให้เหล็กแข็งขึ้น คือสามารถชุบแข็งได้ ทำให้มีความเหนียวและอัตราขยายลดลง คุณสมบัติในการตีขึ้นรูปในการเชื่อมประสาน ลดลงตาม โอเคละ มันหลอมง่ายแต่ตีขึ้นรูปยากหน่อย เวลาเชื่อมเอาเหล็กมาเชื่อมกันเชื่อมยากหน่อย แต่ดีก็คือมันแข็งขึ้น แล้วก็เหนียว เพราะฉะนั้นเราจะเจอนะถ้าเรา ไปดูสารคดีเกี่ยวกับการทำอาหารของพวกญี่ปุ่นอย่างเงี้ย เราจะมีมีดคาร์บอน ใส่มีดคาร์บอนเยอะๆเอ่อเหล็กที่ใส่คาร์บอนเยอะๆเอามาทำมีด หมายความว่ามันแข็ง เหนียว คมเนี่ยนะ สามารถ ฝนมีดให้มี องศาในการ ทำคมของมันได้ องศาเล็กมากๆจะไม่เกิดความคมเยอะๆแต่ข้อเสียเมื่อใส่เยอะขึ้นเยอะขึ้นมันก็เปราะ มันก็เริ่มเปราะง่ายขึ้นเพราะนั้นก็ต้องตามต้องหาสูตรผสมเข้าไปนะ แต่ธาตุหลักอันแรกคือ จุดหลอมเหลวต่ำลงมีความเหนียวขึ้นชุบแข็งได้ อันที่สองเราจะใส่แล้วไปใส่ซิลิคอนเข้าไป ใส่ซิลิคอน จะทำให้เนื้อเหล็กมันแข็งมันรวมตัวกับคาร์บอนอ่ะเป็นซิลิคอน ซิลิคอนคาร์ไบด์ ซึ่งจะทำให้เกิดความแข็งมากขึ้น เหล็กที่มีซิลิคอนผสมอยู่มากเกินไปจะมีความเปราะ แตกง่าย เห็นไหม ถ้าเราใช้ซิลิคอนเยอะ โอเคแล้วมันแข็ง แต่เปราะ อ่าใน ถ้าเราใส่ซิลิคอนไปเยอะการเชื่อมประสาน จะลดลงเชื่อมยากขึ้น แต่คุณสมบัติที่ดีคือคงทนต่อการกัดกร่อนได้ดี พวกลมฟ้าลมฝนสนงสนิม ทนได้มากกว่า เหล็กที่เป็นเหล็กบริสุทธิ์นะ อันนี้อันที่สองซิลิคอนเราผสมเข้าไปปุ๊บ มันก็จะเกิดการ คงทนต่อการกัดกร่อนได้ดีขึ้นนะแล้วก็เกิดความแข็งมากขึ้น อันที่สามถ้าเราใส่แมงกานีสเข้าไปเยอะแมงกานีสลักษณะของมันเนี่ยเป็น เดี๋ยวดูลืมไป ถ้าเป็น ซิลิคอนนะ ก็จะเป็นเหมือน หินเงินเงินเห็นไหม ลักษณะของมัน เอาไปผสมปุ๊บมันก็จะแข็ง ทนกัดกร่อนได้ดีขึ้นเนาะ แมงกานีสลักษณะแบบนี้ ก็เหมือนเหมือนหินเนาะหิน ที่เป็นอมเขียวๆหน่อย พวกนี้แมงกานีสจะ ผสมอยู่ใน เหล็กดิบ จะทำให้เกิดความ แข็ง ทนต่อการสึกหรอได้ดีแล้วก็ จุดหลอมเหลวจะเพิ่มขึ้นเพราะนั้นเวลาจะเอาไปขึ้นรูปต้องใช้ไฟสูงขึ้น แต่มีความแข็งแล้วก็ทนสึกหรอได้ดี ดังนั้นถ้าเราใส่แมงกานีสเข้าไปเราก็จะเพิ่มจุดหลอมเหลวให้กับมันอ่ะ มีความแข็งแรงมากขึ้น อันที่สี่ฟอสฟอรัส นี่ลักษณะ เป็นแบบนี้ เขาทำเป็นผงมาละ ไอ้ฟอสฟอรัสเนี่ย ถ้ามันมันอยู่ อ่าถ้า จะเห็นในชีวิตประจำวันได้ง่ายหน่อยนะคืออยู่ที่หัวไม้ขีดไฟ อันนั้นนะคือฟอสฟอรัส หรือบางคนช่วงเนี้ย ก็อย่าไปทำอะไรทำประทัด ไปทำอ่า อ่า ประเภท ไฟ ในความสวยงามทั้งหลายเนาะ เพื่อเวลาได้ความร้อนปุ๊บมันจะติดไฟง่ายหน่อย นี่นะฟอสฟอรัส ถ้าใครเคยทำเคยเล่นนะ ประทัดมาทำเองเงี้ยก็เจอฟอสฟอรัสเคยไปซื้อ ฟอสฟอรัส ถ้ามีมากในสินแร่เหล็กจะทำให้เกิดการถลุงยากขึ้น ถ้า มีมากในเนื้อเหล็ก จะเปราะง่ายที่อุณหภูมิเย็น เมื่อมันเย็นปุ๊บเหล็กมันก็จะแตกหักง่าย ถ้ามีน้อย มันจะสามารถ ทำให้เหล็ก หล่อได้บางขึ้น หลอมออกมาเนี่ยมันจะไหลได้ง่ายเทลงแบบได้ง่าย เพราะฉะนั้นถ้าเหล็ก มีฟอสฟอรัสอยู่ตามสินแร่ ในธรรมชาติเยอะนะเขาก็จะเอา พยายามเอาให้มันออก นะเพราะอะไร เพราะถ้าอุณหภูมิเย็นลงเนี่ยมันจะเหล็กจะแตกหักง่าย แต่ถ้ามีน้อย มีอ พอดีพอดี มันก็สามารถเอาแบบทำงานขึ้นรูปได้ง่าย เทลงแบบได้ง่ายมันเป็นลักษณะเหลวง่ายขึ้นไม่หนืด อ่านี่คือฟอสฟอรัสลงไป อ่า อันสุดท้ายกำมะถันนี่กำมะถันก็ อ่าคนที่เคยทำประทัดก็รู้จักดีนะลักษณะแบบนี้ เวลาทำประทัดก็เอา ตำใช่ไหมตำเป็นผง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 ใส่เข้าไป บางคนมีสูตร ดีๆหน่อยก็ยังไง ประทัดก็ติดไฟเร็วขึ้น การแตกตัวก็ไวขึ้น นะ ทีนี้กำมะถัน ถ้ามีมากในเนื้อเหล็ก จะทำให้เหล็กเปราะหักง่าย ที่อุณหภูมิสูงๆตรงข้ามกับฟอสฟอรัสเมื่อกี้ อุณหภูมิสูงปุ๊บ หักง่ายเลย แต่ฟอสฟอรัสเนี่ยอุณหภูมิต่ำจะหักง่ายแทน การหลอมไหล เวลาหลอมมาแล้วเหล็กมันจะเป็นน้ำใช่ไหม มันจะไม่สะดวก ดังนั้น ถ้านำไปใช้ในอุณหภูมิสูงๆจะไม่ดีดังนั้นก็จะทนอุณหภูมิต่ำได้ดีเหล็กจะมีความแข็งแข็งมากขึ้น นั้นตรงข้ามกับ ฟอสฟอรัส อ่ะ อันนี้คือ อ่ะคุณสมบัติของ สาร ที่อยู่ในเหล็กดิบ หรือถ้าเราอยากทำให้เหล็กนั้นมีคุณสมบัติยังไง เราก็ ใส่สารเหล่านี้เข้าไปในเหล็ก นะแต่โดยธรรมชาติแล้วมันจะมีอยู่ละในธรรมชาติเหล็กนี้มีคาร์บอนเยอะเหมาะเอาไปทำอะไร เอาไปเติมอะไรได้ เหล็กตัวนี้ขุดมาแล้ว ซิลิคอนเยอะไป แยกซิลิคอนออกมาดิเอาไปทำงานอิเล็กทรอนิกส์หรือเปล่า มีแมงกานีสเยอะ เอาไปทำอะไร หรือว่าสกัดออก มีกำมะถันเยอะ เอาไปทำอะไร ตามคุณสมบัติของเหล็กอ่ะมีฟอสฟอรัสเยอะ ให้เหมาะสมไปทำอะไร อ่าถ้าตอบง่ายๆเนาะมีก็มีคาร์บอนเยอะอันนี้เหล็กมีความแข็ง อ่า มีซิลิคอนเยอะ อ่ามันก็แข็งนะแต่เปราะ อ่ามีแมงกานีสอะไรนะลืมไปละแมงกานีสแมงกานีสอ่าแมงกานีส อ่า ทนสึกหรอได้ดี ทนความสึกหรอได้ดี เอาให้ไปเป็น เป็นเหล็กแบบไหม ทนการสึกกร่อนได้ดี มีกำมะถันเยอะ อ่ะ มีฟอสฟอรัสเยอะนี่ ฟอสฟอรัสเยอะก็เอาไหมเอาไปหล่อแบบได้ง่ายนะมีกำมะถันเยอะใช้ในอุณหภูมิสูงๆได้ดีเพราะฉะนั้น เหล็กที่ เราเอานำออกมาจากเตาเนี่ย เขาก็จะดูว่ามีอะไรบ้างในห้าส่วนนี้แล้วเหมาะสมไปทำอะไรหรือเอามาผสมทีหลัง กลายเป็นเหล็กผสม แต่ถ้าเหล็กคุณภาพดีนะเราก็อาจจะไม่ต้องทำอะไรก็เอาไปทำงานตามที่เราถลุงออกมาเรียบร้อยได้เลย นะ และเหล็ก ที่เอาไปทำเนี่ยเอาไปถลุงมีนิยมสองแบบคือสีขาวกับสีเทา สีขาว อาจจะมีแมงกานีสอยู่มากเนื้อละเอียดสีขาวแข็งแต่ถ้าสีเทาจะเป็นเหล็กอ่อน นะไม่ค่อยแข็งแรง มีจะมีซิลิคอนอยู่เยอะ อ่ะเนื้อหาวันนี้ก็ มีแค่นี้นะ สำหรับ หน่วยที่หนึ่งนี่ก็จบละ
อาจารย์ครับขอดูรูปเตาหลอมหน่อยได้ไหมครับ
เตาหลอมเหรออันนี้เห็นไหม อ่าเดี๋ยวไม่ทันใช่ไหมไม่ทันไม่เป็นไรเดี๋ยวผม อัดอัดในวิดีโออยู่ละอ๋อ อ่ะ อันนี้